สวัสดีค่ะ Design by Wan สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำแพทเทิร์นชุดเดรสกี่เพ้า รับเทศกาลตรุษจีนกันนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คอก่อนค่ะ คอสูงเจ็ดเซน คอกว้างเจ็ดเซน ยาวหน้า เส้นคอวัดเข้าสามสิบสี่เซน ขีดเส้นตรง วัดลงไปสิบเซน ขีดเส้นสะโพกบนค่ะ แล้วก็วัดลงไปสิบเซน ขีดเส้นสะโพกล่าง จากเส้นคอถึงเส้นเอวแบ่งครึ่ง เป็นเส้นอก เส้นคอถึงเส้นอกแบ่งครึ่ง จะได้เป็นเส้นบ่าค่ะ เราจะทำแพทเทิร์นชิ้นหลังก่อนค่ะ คอหลังสูงสองเซน คอกว้างเจ็ดเซน วัดอกหลังกว้างยี่สิบสองเซนติ๊กไว้ วัดสะโพกหลังกว้างยี่สิบสี่เซนติ๊กไว้ แล้วขีดเส้นเชื่อมด้านข้างค่ะ เอววัดเข้าสองเซน วาดโค้งเอว เส้นเอวกลางหลังวัดเข้าหนึ่งเซน แล้วขีดเส้นเชื่อมคอ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมสะโพกล่าง แบ่งครึ่งที่เส้นเอวค่ะ ขีดเส้นตรง เกล็ดกว้างสองเซน ขีดเส้นเชื่อมถึงเส้นอก เส้นเอววัดลงไปสิบห้าเซน ขีดเส้นเชื่อมเกล็ดนะคะ ริมกระดาษวัดเข้า สิบหกจุดห้า เซน ขีดเส้นบ่าหลังไว้ วัดเข้าสี่เซนติ๊กไว้ ไหล่ สิบแปด เซนติ๊กไว้ ขีดเส้นไหล่ แล้ววาดโค้งวงแขนตามจุดนะคะ ชิ้นหลังเสร็จแล้วไปทำชิ้นหน้ากันค่ะ อกห่าง แปดจุดห้า เซน ขีดเส้นตรงค่ะ อกสูง ยี่สิบ เซน ขีดเส้นเชื่อมอก เกล็ดหน้ากว้าง สาม เซน จุดอกวัดลงไป หนึ่ง เซนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมจุดค่ะ ที่เส้นเอววัดลงไป สิบห้า เซน ขีดเส้นเกล็ดหน้า อกหน้ากว้าง ยี่สิบสอง เซน ติ๊กไว้ สะโพกหน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เซน ติ๊กไว้ ขีดเส้นเชื่อมข้าง เอวด้านข้างวัดเข้าสองเซน วาดโค้งเอว บ่าหน้ากว้าง สิบห้าจุดห้า เซน ขีดเส้นบ่าหน้าไว้ ริมกระดาษวัดเข้า ห้า เซน ติ๊กไว้นะคะ แล้วก็วัดไหล่ สิบแปด เซน ขีดเป็นเส้นไหล่ เส้นบ่าวัดออก ห้าจุดห้า เซน วัดขึ้น ห้า เซน วาดโค้งวงแขนหน้า โครงเสื้อเสร็จแล้วนะคะ เส้นไหล่วัดออกหนึ่งเซนติ๊กไว้ คอวัดลงไป หนึ่งจุดห้า เซน ใต้วงแขนวัดลงไป สาม เซนค่ะ ขีดเส้นตรง แบ่งครึ่งไว้ แล้วก็วาดโค้งให้ได้รูปทรงนะคะ จากเส้นข้างวัดเข้าห้าเซนติ๊กไว้นะคะ แล้วก็วาดโค้งคอค่ะ ต่อไปเราจะต่อตัวกระโปรงจากเส้นสะโพกลงไป สามสิบเก้า เซน จะได้ความยาว ร้อยเซนพอดีค่ะ วัดความกว้างเท่าสะโพก ขีดเส้นตรง เป็นเส้นข้าง แล้วก็วัดความกว้างเท่าสะโพกหลัง ขีดเส้นตรง วัดศอก หนึ่งจุดห้า เซน ขีดเส้นเชื่อมจุด ชิ้นหลัง หนึ่งจุดห้า เซนเท่ากันนะคะ ขีดเส้นเชื่อมจุด จากเส้นสะโพกวัดลงไป ยี่สิบสอง เซน เป็นรอยผ่าด้านข้างนะคะ วัดเข้า สี่ เซน วัดขึ้น ห้า เซน แล้วก็วาดโค้งมนชาย อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ ตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะ วางไหล่หน้าหลัง ให้เส้นคอตรงกัน แล้วติ๊กที่คอหลังไว้ ไหล่ให้เท่ากันนะคะ คอหลังวัดเข้าหนึ่งเซน วาดโค้งคอหลัง วัดความกว้างคอหลังไว้นะคะ จะได้อยู่ที่เก้าเซน วาดเส้นไหล่หลังใหม่ให้เท่ากันค่ะ จากนั้นเราจะ Copy ชิ้นบนออกมานะคะ วัดลงไปแปดเซน ตรงนี้ห้าเซน ตรงนี้ห้าเซน ห้าเซน ด้านข้างสี่เซน แล้ววาดโค้งตามรูป จะเป็นส่วนต่อสาบด้านในนะคะ ก๊อปปี้คอออกมาก่อนค่ะ แล้วขีดเส้นตรงผ่านจุดคอ จุดนี้จะกว้างประมาณ สองจุดสาม เซนนะคะ วัดไว้ สาม เซน ขีด เส้นเชื่อม จากเส้นคอวัดขึ้นไป เก้า เซน วางไม้บรรทัดเป็นมุมฉาก ขีดเส้นตรง วัดเข้าไป หนึ่ง เซน แล้ววาดโค้งเชื่อมจุด วางไม้บรรทัดเป็นมุมฉาก วัดออกไป สาม เซน ติ๊กไว้ วัดขึ้นไป สองจุดห้า เซน แล้ววาดโค้งตามจุดนะคะ วัดเข้าไป ศูนย์จุดห้า เซน วาดมนปลายปก ตัดตามแพทเทิร์นออกมาค่ะ จะได้เป็นปกคอตั้งนะคะ
วัดครึ่งรอบคอกับปกให้เท่ากัน ถ้าปกยาวกว่าให้ตัดกลางหลังออกนะคะ
ขีดเส้นกลางไว้ก่อน ริมกระดาษวัดลงไป สิบห้า เซน ขีดเส้นตรง วัดออกไป สิบเจ็ด เซน ข้างนี้ สิบเจ็ด เซน ขีดเส้นเชื่อมจุด ด้านหลังแบ่งเป็นสามส่วนติ๊กไว้นะคะ ด้านหน้าแบ่งเป็นสี่ส่วนติ๊กไว้ วัดเข้า หนึ่งจุดสาม เซน วัดออก หนึ่งจุดห้า เซน แล้ววาดโค้งวงแขนหน้า วัดออก หนึ่งจุดห้า เซน ตรงนี้วัด ศูนย์จุดห้า เซน วาดโค้งวงแขนหลัง ปลายแขนวัดขึ้น สอง เซน แล้ววาดโค้งตามแบบนะคะ ได้แล้วค่ะ แพทเทิร์นแขน แพทเทิร์นของเราก็จะมีชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ชิ้นหน้าต่อด้านขวา มีแขน มีปกคอตั้งนะคะ